สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่หมอติ่งน้อยเด้อจ้า มื้อนี้มากับดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกเนาะจ้าประจำเดือนมิถุนายนเนาะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมเนาะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนาเด้อจ้าเตรียมพร้อมสำหรับปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตเฮาเนาะบ่ว่าเรื่องหยังก็ตามแต่นะพี่น้อง คนที่ชีวิตบ่ได้มีปัญหาหยังก็เบิ่งได้เด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักเนาะความรักแม่หมอจะแบ่งเป็นคนโสดแล้วก็คนมีแฟนนะพี่น้องเลื่อนเบิ่งได้เลยเด้อจ้าเอาละมาดูการงานการเงินโชคลาภนะพี่น้องขอไพ่4ใบนะสำหรับชาวราศีพิจิก 10 ถ้วย The World Judgment The Devil พี่น้องแม่หมอว่าดีดีไหมสำหรับมิถุนายนไพ่ดาบนะที่บ่งบอกถึงอุปสรรคแม่หมอนี่จะเล็งไพ่ดาบอย่างเดียวเลย <laughs> เล็งไพ่ดาบอย่างเดียวโอ้ยบ่มีไพ่ดาบขึ้นดีใจ แล้วก็ต้องบอกว่ามีไพ่ชุดใหญ่ถึง3ใบนะ Judgment The World The Devil พี่น้อง การงานก่อน การงานต้องบอกว่าหลายคนนะที่รอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยผลลัพธ์ในเรื่องของการงานนะมันจะมาแล้วนะพี่น้องนะมันจะมาแล้วผลลัพธ์จะมาแล้วนะมาถึงจุดที่ต้องเสวยสุข เอ้ย เขาฮ้องว่าอย่างเสพสุข <laughs> เสพสุขจากผลงานที่เราได้ทุ่มเทไปนะผลลัพธ์จะดีมากๆสำหรับคนที่ทุ่มเทมาโดยตลอดพี่น้อง Judgment the Devil ไผที่ทุ่มเทมากนะมันจะมามากเรียกได้ว่าฟินกันไปเลยทีเดียวนะไผที่รอมานานนะต้องบอกว่าใจก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> ใจเขาฮ้องว่าหยังใจฮ้อนอยู่คือกันชาวราศีพิจิกมาแล้วมาแล้วจ้ะนะดีมากๆแล้วก็หลายๆคนนะมีความสุขมีความสบายใจทำงานก็มีความสุขเพราะว่ามันเป็นไปตามที่เฮาคิดนะบางคนอาจจะบอกว่ามันจะมาคักอยู่บ่ว่าซั่นถ้าผู้ใดบ่มาช่วงต้นเดือนก็สิเป็นช่วงปลายๆเดือนเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮาจะมีความสุขแหมแล้วก็หลายๆคนนะแฮงถ้าผู้ใดที่งานเกี่ยวกับต่างประเทศนะพี่น้องต่างประเทศหรือต่างชาติพวกนี้โอ้ยแบบแฮงจะโดดเด่นทุกสิ่งทุกอย่างนะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็น่าพออกพอใจมีประเด็นอย่างเดียวนะขอแม่เฮ้ยไพ่มันดีนะกระตุกกระตะกุกตะกักนิดหน่อยก็คือสิ่งที่เราทำต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะตรงไปตรงมาไม่มีลับลมคมในมันมีภัยเวรกรรมขึ้นมานำพี่น้อง <laughs> นะผู้ใดหลบๆซ่อนๆนี่ก็ต้องยอมรับด้วยนะผู้ใดหลบๆซ่อนๆเฮ็ดอีหยังแบบหลบๆซ่อนๆแล้วบ่ถูกต้องนะพี่น้องมันก็จะออกมานะอันนี้ต้องเตรียมรับผลกรรมนำ นะ บางคนบอกว่า เออ ที่เฮ็ดมาเนี่ยมันต้องได้ดีแม้นั่น เออ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีมันก็บ่ดีเด้พี่น้องนะ เอาเป็นว่าการงานดีมากๆนะ บางคนที่ยังบ่ทันได้มีหยังเฮ็ดก็สิมีหยังเฮ็ดแล้วล่ะนะ มีช่องทางทำเงิน มีช่องทางที่จะได้ข้อสรุปว่า เออ ฉันจะเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วว่าซั่น โอ้ย ดีมากๆ พี่น้อง โอ้ย จักสิว่าจั่งใดมันดีนะ มีความสุขมากด้วยนะ แล้วก็บางทียิ่งถ้าคนถ้าสมมุติว่าอยู่กับครอบครัวนี่ก็แฮ่ง โอ้ย แบบว่าซอยเหลือกันแบบดีมากๆนะ ทีนี้การเงิน การเงินก็ดีคือกันพี่น้อง เงินที่รอคอยก็จะได้ฤกษ์มาแล้วล่ะนะ แล้วก็เงินที่รอคอย แล้วก็ช่องทางหากินที่จะเฮ็ดให้เงินมันงอกเงยไปอีกตลอดๆนะ โอ้ย ดีพี่น้อง แต่ว่าถ้าดีขนาดนี้แล้วมันก็ยังมีข้อที่ต้องควรระวัง รายจ่าย รายจ่ายนี่ต้องบอกว่ามันเป็นรายจ่ายที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ บางคนต้องบอกว่าของฟุ่มเฟือย ของบ่จำเป็นนะ อาจจะเสียเงินกับพวกนี้หลาย เรื่องของพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ ของทันสมัยต่างๆ พี่น้อง บางงาน บางการดำเนินชีวิต ไม่จำเป็นต้องใช้ของที่มันแพงขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ของที่มันแบบว่าศักยภาพขนาดนั้น แต่ว่าเฮาก็อยากได้ เช่น สมมุติว่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือว่าซั่น โอ้ย ส่ำเขาทำเล่นเฟซ เล่นยูทูบว่าซั่น ไปใส่สเปคแบบสุดยอดประมาณนั้น เออ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ว่ามันเกินความจำเป็นนะ มันก็สิเสียเงินไปนำประมาณนั้นเนาะ แล้วก็บางคนอาจจะเสียเงินกับของชิ้นใหญ่นะ ของชิ้นใหญ่ เช่น พวกรถประมาณนั้นเนาะ พวกรถ ซื้อรถซื้อของที่แบบที่ซื้อที่ซื้อหยังที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ๆนะพี่น้อง ทรัพย์สินใหญ่ๆนะ แต่ว่ามันก็อาจจะดีในอนาคตก็ได้เนาะ อันนี้พิจารณาเบิ่งนะ โดยรวมต้องบอกว่ามันดีมากๆ ในเรื่องของโชคลาภนะพี่น้อง โชคลาภก็ต้องบอกว่าพอมี Judgment กับ The World นี่ต้องบอกว่ามันอาจจะสำหรับบางคนนะ เป็นเรื่องของโชคลาภ บุญเก่านะ บุญกุศล หรือพื้นดวงเก่าเฮาที่แบบว่ากุศลที่สั่งสมมานานแล้วพื้นดวงเราก็ถูกนะ มีโชคลาภบ่อยๆ เสี่ยงโชคแล้วก็เฮงบ่อยๆ ประมาณนั้น มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ในเดือนมิถุนายนชาวราศีพิจิก เพราะว่าไพ่เฮามันดีแล้วก็มันส่งมากๆเลยนะ ลุ้นจักหน่อย ลุ้นจักหน่อยนะ มาดูในส่วนของความรักที่นี่ ดีหลายก็เว้าจนเมื่อยแหม มาดูความรักคนโสดนะ ความรักจะดีเหมือนการงานการเงินหรือเปล่าพี่น้อง เดือนมิถุนายน คนโสดขึ้นไพ่พระมาเป็นใบแรกนะพี่น้อง สงสัยจะรู้สึกพออกพอใจกับความโสดของตัวเอง <laughs> หกเหรียญหนึ่งถ้วย มีคนเข้ามาคุย มิถุนายน มีคนเข้ามาคุยจ้า สองไม้ อาจจะมาจากการทำงานนะพี่น้อง อันเฮาติดต่อประสานงาน หรือบางทีอาจจะเป็นหมู่กันนี่ละ แต่กี้ก็เป็นหมู่ละ บาดนี้คุยกันไปคุยกันมาก็สิอยากเป็นเกินกว่าหมู่ตั๊ว ชาวราศีพิจิกนะ เรารู้สึกดีนะ รู้สึกดี แล้วก็เปิดใจคุยนะ เฮาเปิดใจคุย มีการพูด มีการคุย มีการให้ มีการรับความรู้สึกดีๆ ในเดือนมิถุนายน แต่ว่าแม่หมอว่าเฮายังโสดอยู่คือเก่าหั่นละ เพราะว่ายังบ่ตัดสินใจ <laughs> ยังรู้สึกว่ามีเรื่องอื่นต้องเฮ็ด เฮาอาจจะโฟกัสในเรื่องอื่น เรื่องการทำงานของเฮา เรื่องหาเงิน เรื่องชีวิต เรื่องเรียน เรื่องครอบครัว อิหยังก็ตามแต่ เรารู้สึกว่าเรื่องอื่นตอนนี้มันอยู่ในความคิด อยู่ในความสนใจ อยู่ในการโฟกัสของเฮามากกว่านะ มันอาจจะเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า ก็คุยไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ ความรู้สึกก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็ยังให้เขาเป็นแค่เพื่อนอยู่นะพี่น้อง ยังเป็นการคุย บางคนเป็นการคุยแบบทางไกล ยังบ่ได้เจอกัน แต่เราก็รู้สึกดีมากแล้วนะ พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะ เรื่องงาน เรื่องโน่น เรื่องนี้ คุยกันหมด เขาถูกคอกันดีนำ เพียงแต่ว่าถ้าจะให้มากกว่านั้น มันก็ยังไม่ถึงจุดนั้นนะจ๊ะ สรุปแล้วนะพี่น้อง คิดว่าเฮายุ่งงานมากกว่านะ ชีวิตเฮายังมีหลายเรื่องที่ต้องจัดการ บ่ว่าจะเป็นเรื่องงาน อย่างที่บอก บางทีบางคนก็มีภาระหน้าที่กับครอบครัว กับญาติผู้ใหญ่ กับพ่อกับแม่ ประมาณนั้น บ่ค่อยได้มีเวลานะ บางคนอาจจะต้องเดินทางโน่นนี่นั่น เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ยังบ่พร้อมอีหลีนะ บ่พร้อมก็คือบ่พร้อม แต่ว่าถามว่ามันเป็นเดือนที่มีความสุขบ่ มีความสุข มีความสบายใจดีจ้า ไม่เหงาด้วยนะจ๊ะ มาดูในส่วนของคนมีแฟนที่นี่ มิถุนายนเป็นอย่างไรบ้าง สี่ถ้วย สองไม้ ราชินีเหรียญ สามดาบนะ ขอพูดในประเด็นคนที่ชาวราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ดีมาต่อเนื่อง ดีอยู่แล้วนะ ต้องระมัดระวังอีหยังบ่ในเดือนมิถุนายนพี่น้อง ระมัดระวังความเบื่อหน่ายพี่น้อง <laughs> ความเบื่อหน่าย แล้วก็ระยะห่างระหว่างเฮากับแฟนเฮา อาจจะเขาทำงานเราทำงาน หรือบางทีบ่เฮากับเขาอาจจะต้องได้เดินทาง มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องการทำงานทำมาหากินต่างฝ่ายเฮาก็สร้างอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ บ่ค่อยได้เจอกัน มันก็จะออกทรงเบื่อๆเซ็งๆ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันคือเป็นทรงจืดชืด มันคือเป็นทรงบ่โอเคปานใด อารมณ์ก็เป็นแบบ บางท่านบางคนนะ มีเรื่องของความหวาดระแวงเข้ามา เป็นจั่งใดเนี่ย มีคนมาคุยอยู่บ่ โน่นนี่นั่นแล้ว คิดไปเลยเนาะ มันแบบว่าบ่ค่อยได้เจอกัน หาเวลาเจอกันยากนะ แต่ที่นี่ต้องบอกว่าละความสัมพันธ์มันยังดีบ่ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เฮา ความรู้สึกเฮาอะ มันยังดีต่อกันนะ แต่ที่ต้องระวังมากที่สุดนะพี่น้อง คือการทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะอารมณ์เซ็งๆ เบื่อๆ นั่นล่ะนะ หรืออยากคุยก็บ่ค่อยได้คุยประมาณนั้น ระวังคำพูดคำจาให้ดีในเดือนมิถุนายนนะ คนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว มีโอกาสทะเลาะเบาะแว้ง ละบาดนี้มันจะมีโอกาสบานปลายนะ ต้องบอกว่าสามดาบนี่มีโอกาสบานปลาย เพราะว่าบางทีเวลาเว้า เวลาเฮาโมโห โมโหแล้วเว้าจ่ม เว้าจ่มไปเนี่ย มันแฮงเกินเหตุพี่น้อง เขาเรียกได้ว่าแรงเกินเบอร์ อารมณ์นี่แบบมันเป็นความหงุดหงิดนะ <laughs> ถ้าจะว่าโกรธมันก็ไม่เชิงโกรธ ไม่พอใจ หงุดหงิด แล้วก็แบบอยากใส่น่ะนะ ต้องระวังให้ดีนะ อันนี้ต้องระวังสำหรับชาวราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเนาะ ทีนี้คนที่ความสัมพันธ์มีปัญหาล่ะจะเป็นจั่งใดนะ จะดีขึ้นบ่ ได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันบ่ รู้สึกว่ามันเป็นช่วงนิ่งๆ แหมพี่น้องนะ อาจจะยังต้องทนคึดฮอด ทนมีระยะห่างกันแหน่จักหน่อยนะ ยังเป็นช่วงที่ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่จะต้องมาพูดมาคุย โอกาสที่จะได้คุยกัน หรือปรับความเข้าใจกันสำหรับคนที่มีปัญหารู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อย ปัญหามันยังอยู่ ความวุ่นวายใจยังอยู่ เรียกได้ว่าคลื่นลมยังบ่สงบปานใด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอาจจะอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มันก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยว่ากันว่า เอ๊ะ ต่อไปจะเฮ็ดจั่งใด จะแก้ไขปัญหาจั่งใด เพราะว่ามันด้วยหน้าไพ่มันยังมีระยะห่าง แล้วเฮาเองเฮาก็อาจจะยังบ่อยากคุยก็ได้นะ เฮายังบ่อยากคุย แต่ถามว่าคึดฮอดกันบ่ แม่หมอรู้สึกว่าก็คึดฮอดกันนะ คำแนะนำ สี่เหรียญ ประคองไว้ก่อนพี่น้อง บ่ได้เลิกดอก ต่อให้สมมุติว่าเฮามีปัญหากันหนักหนาสาหัส บางคนก็โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างนะ บ่รู้ว่าจะไปต่อได้บ่นะ เรื่องที่บ่เข้าใจกัน มันก็ยังบ่เข้าใจกันอยู่ อารมณ์เฮาก็ยังบ่ได้ดี เขาเองก็คือกัน ประคองไว้ก่อน ยังบ่ได้เลิกดอกพี่น้อง สี่เหรียญเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างนิ่ง แต่มันก็มีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะ ใครบางคนพยายามสุดฤทธิ์ที่จะประคองความสัมพันธ์เอาไว้ บ่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะ ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าบางทีเฮาก็ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะบ่เป็นไปตามที่เฮาคิด แต่ว่าก็ต้องได้อดทน ก็ต้องได้พยายามที่จะอยู่นิ่งๆ ไว้ก่อน มันยังบ่แม่นจังหวะเหมาะสำหรับที่จะไปพยายามคุย พยายามปรับความเข้าใจ พยายามที่จะคาดคั้นเอาคำตอบ มันไม่ใช่จังหวะนั้นในเดือนมิถุนายนนะ บางคนก็บอกว่า แล้วมันสิเป็นจั่งใดล่ะ อยู่นิ่งไปซื่อๆ มันก็นิ่งมานานแล้วนะ <laughs> บางคนก็ว่าจั่งซี้เนาะ มันก็จำเป็นต้องนิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไป มีความรู้สึกว่าไอ้ความเครียดความกดดันด้วยหน้าไพ่เราก็ไม่ได้เยอะหรอก แล้วก็ความเสี่ยงมันก็บ่ได้มีหลายปานใดพี่น้อง เพราะฉะนั้นอดทนไว้ก่อน ชาวราศีพิจิก ปัญหาหยังก็ตามแต่ใจร่มๆ ใจเย็นๆ ซะก่อนเนาะ อย่าฟ้าวไปตัดสินใจอีหยังนะ ในช่วงนี้ เอาละ กรกฎาคม พี่น้อง ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ กลับมาเบิ่งดวงกันใหม่ มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า